คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดมาด้านหลังเลยค่ะ ขึ้นมาเลยน้องคิวเจ็ดมาแล้วลูก
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
จ้าสวัสดีค่ะ
เราเปิดกันด้วยเมนูแรกเลย
สามไข่จ้านี่ฉ่ำๆเลย
เออไหนเจ๊หนึ่ง
อืม อืม ใหญ่ลูกกล่องใหญ่ เมนูต่อไปนะครับกับลาบหมึกไข่นะคะไข่ปูและปลากรอบไม่เคยกินนะลาบใส่ปลากรอบนะ เป็นครั้งแรกที่ได้ทำ แต่เดี๋ยวจะแยกประกอบไปให้นะคะเจ๊หนึ่งจะไม่ได้ใส่ไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเหนียวซะก่อนมันจะไม่กรอบ ลาบ สิบสอง
สิบสองครับ
อ่า นี่ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูลาบหมึกไข่นะคะ ไข่ปูค่ะแล้วก็แอดด้วยประกอบเพิ่มนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปใส่เองเนาะเราแยกประกอบไป จะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจ้ะกับกุ้งทูโทนนะคะบวกหมูยอ บวกหมูยอ ผักรวมคิวที่สิบห้าอยู่ไหมคะสิบห้า สิบห้าอยู่ไหมคะ จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งทูโทนหมูยอจ้านี่ ฉ่ำๆเลยจ้ะ
กล่องนี้อยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่งครับ
สองร้อยบาทจ้าสองร้อยบาทก็ใหญ่ได้นะ
สองร้อยบาทนะ
<laughs> กินได้สองสามคนเลยจ้ะ
ไม่ต้องกินเป็นพันเจ็ดเป็นร้อยก็ได้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า พิเศษนี่กุ้งหรือว่าแซลมอนแซลมอนใช่ไหมที่พิเศษอ่ะ
อันนี้กุ้งก็พิเศษเหมือนกัน
อ่ะ ร้อยยี่สิบ <laughs> เมนูแซลมอนพิเศษกุ้งสดพิเศษค่ะบวกหมึกไข่บวกกั้งสุกบวกไข่แดงบวกไข่แมงดาบวกไข่ปูบวกหอยแครงค่ะ <laughs> ต้องอ่านทีละอันนะแม่ค้ามึน กุ้งสดกุ้งสดพิเศษ หนึ่งช็อตนะคะ สองช็อตนะคะ ตามด้วยหอยแครง หอยแครง ต่อด้วยกั้งสุกค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหมึกไข่จ้ะ หมึกไข่จุกๆ ไข่แน่นๆ ไข่จริงๆนะคะเนี่ย ไข่แน่นมาก จะล้นหม้อแล้วนี่ขนาดขยายหม้อแล้วนะ <laughs> ก็ยังไม่ไหวที่จะล้นหม้อ ข้าวโพดมะม่วงจ้า
โอ้
ต่อด้วย
ตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้มีกั้งสุกค่ะมีหมึกไข่มีกุ้งสุกพิเศษนะคะบวกหอยแครงจ้ะแล้วก็มาต่อด้วย ไข่แมงดา
โอ้โห พระเจ้า
ต่อด้วยไข่ปูค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยแซลมอนพิเศษนะจ๊ะ แซลมอนพิเศษนะจ๊ะ
เออทำไมไม่กินแซลมอนเนาะ นี่ให้ให้น้องดูแซลมอนสิเนี่ย
<laughs> อึ๊บนี่
อยากให้น้องดูหน่อยแซลมอนอย่างแบบนี้หรือเปล่า
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ให้น้องดูหน่อยสิแซลมอนแบบไหนลูก
ใช่ไหมแบบนี้ไหมยำแบบนี้เปล่า
หนูแซลมอนแบบนี้ไหมลูก
อ่าใช่ไหมใช่ยำแบบนี้ไหม
แซลมอนอย่างนี้ไหม
เอาวิ เตงเอาฟันไปซ่อนที่ไหน <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดพิเศษนะคะบวกแซลมอนพิเศษค่ะแล้วก็บวกไข่ปูไข่แมงดานะคะหมึกไข่หอยแครงจ้า
<laughs> เอา
ช่ำๆกันไป
มันใหญ่มากเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ตอนนี้ทำสิบหกค่ะจะขึ้นสิบเจ็ดแล้วจ้ะ สิบหกอยู่ไหมคะสิบหก สี่ร้อย เออขาดไข่แดงอีกลืมเลย น่าจะหมดใช้คำว่าน่าจะหมด
โอ้ตายแล้ว ที่กินกันกี่คนนะ
สองคนค่ะ
โอ้โห
ขาดไข่แดงด้วย
ตายแล้ว
เรียบร้อยค่ะอ่ะ
เจ๊หนึ่งมันไม่ธรรมดานะสองคนเนี่ย
นี่เราไม่ดูบินเราก็จำไม่ได้เลยไหมคะ
แต่ในกล้องมันดูไม่ใหญ่นะต้องให้มาดูจริงๆอะมันใหญ่นะโอ้โหกินกันสองคน
ลืมใช่ ใช่ค่ะ ใหญ่ไหมลูกขำตัวเองเลย
ตายแล้ว
ตอนสั่งนี่ยังไม่ได้ทำใจใช่ไหม พอเห็นแล้วอุ้ยทำใจดีกว่าโก
แป๊บนึงนะพี่
ห้า หก
ต่อไปเจ๊หนึ่ง
เมนูต่อไปค่ะกับเมนูกั้งสุกนะคะหมึกไข่แซลมอนไข่แมงดา เผ็ดนะคะอันนี้เอาเผ็ด เปรี้ยวหวาน ก็คือสามรสนั่นนะคะ เค็มตามเผ็ด กั้งสุกกั้งสุก กั้งสุกนะคะ ตามด้วยหมึกไข่ ไข่จุกๆเนี่ยค่ะ ไข่แน่นมาก
อืมสีน้ำยำเจ๊หนึ่ง
จี๊ดมากลูกค้าบอกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะเน้น
ซีดมาก สีพริก โอ้
ตามด้วยแซลมอนค่ะ
หมุนเลยนะ
ยังไม่เสร็จค่ะไข่แมงดาด้วยจ้า
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วจ้ะกับเมนูกั้งสุกนะคะบวกหมึกไข่นะคะ
อ่ามา ช้าหน่อย
บวกไข่แมงดาบวกแซลมอนค่ะ
โหดูไข่
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เอา
จดกับน้องเลยจ้ะ
ยำรวมไม่เอาปูม้า สิบคิว
เมนูต่อไปนะคะลาบหมึกไข่กุ้งสุกหมูยอนะคะ ลาบหมึกไข่
มันไข่ออกดีเหมือนกันนะเจ๊หนึ่ง
อยากกลับไปเอาที่บ้านมาอีกเลย
ลำบากเราปะเนี่ย
หมึกไข่กุ้งสุก ต่อด้วยหมูยอค่ะ หอมข้าวคั่ว
ไข่คั่ว
คั่วเอง สิบแปดอยู่หน้าร้านไหมคะ จุกๆเลย เรียบร้อยค่ะกับลาบหมึก้ไข่นะคะหมูยอกุ้งสุกค่ะ
โอ
ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เมนูนี้เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
อันนี้สามร้อยบาทจ้า
สามร้อยบาทนะครับลาบ
หมึกไข่กุ้งสุกหมูยอจ้ะ
น่ากิน
เมนูไข่ปลาบวกแซลมอนนะคะปลาร้าเผ็ดกลาง ใส่ไหลบัวนะคะ สี่ไข่ค่ะหกร้อยจ้ะ อ๋องั้นก็พันห้าเลยค่ะหกร้อยน่าจะไม่พอ ใช่งั้นสักพันห้าแล้วกันทั้งร้านเลย จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลาบวกแซลมอนค่ะ
มีจริงๆนะพันห้ามีจริงๆนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะยำยกร้านเมนูสุดท้ายเลยค่ะ ได้ทุกอย่างเลย จ้ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะเราเพิ่มอะไรก็ได้ค่ะเพิ่มวัตถุดิบเราอยากกินอะไรก็เพิ่มเข้าไปเลยได้ค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ หกร้อยห้าสิบลูก เมนูต่อไปนะคะกับลาบหมึกไข่พิเศษนะคะสามร้อยห้าสิบบาทจ้า ฉ่ำๆกันไปเลย
อันนี้แบบหมึกไข่ออกเกือบทุกเมนูเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ ไม่ไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยทำใหม่ให้ขายหมดอย่างเดียววันนี้ นี่ลาบหมึกไข่พิเศษนะคะ สามร้อยนี่
ขอหมุนหน่อย โอ้โห
ฉ่ำๆเลย
ลาบหมึกไข่พิเศษอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
สามร้อยห้าสิบบาทจ้า ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะ
ก็เมนูลาบหมึกไข่
หลับยัง
ลาบหมึกไข่เริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาทค่ะจนถึงห้าร้อยบาทจ้าลูกค้าเพิ่มได้หรือว่ามากกว่านั้นก็ทำให้ได้ค่ะขอให้จ่ายตังค์แม่ค้าทำได้หมด <laughs> แต่เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า อ่ะลูกอันนี้สามร้อยห้าสิบ หมึกไข่ก่อนเลยอันนี้จะเป็นผลไม้รวมนะคะ ค่ะ หนึ่งพัน
ตอนนี้คิวที่สิบเก้าแล้วจ้ะ คิวที่สิบเก้า โอ้มีแต่เมนูใหญ่มันช้าพี่ช้านิดนึง
มี
พอแล้วลูก เกลี่ยๆพอแล้วลูกแค่นั้น ผลไม้รวมใช่ไหม
ใช่จ้ะ ห้าไข่ผลไม้รวม มองไม่เห็นผลไม้แล้วไข่บังหมด จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูห้าไข่นะคะ ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่ไข่แดงเค็มจ้า อันนี้แอดด้วยผลไม้รวมนะคะจ้าเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยจ้ะ จ้า
หมึกไข่พิเศษบวกไข่ปลา
หมึกนี่ออกดีจริงเลยนะ
ครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ อุ๊ยเกือบผิดแล้ว
ถ้าไข่บางดาไปนี่โอ้โหตักลำบากเลย
แม่คิวที่เท่าไหร่ คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ
ยำอะไรนะ
สามสิบจ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่พิเศษนะคะบวกไข่ปลาจ้า เมนูต่อไปจากกับเมนูปูม้านะคะผลไม้รวมจ้า
เขายิ้มอะไร ทำอะไรเข้ามาแยะแกล้งให้แก นู่นมาส่งให้นู่น มีชุดเล็กนะชั้นหนึ่งนะ
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
จ้า ปิดแล้ว
เรามาปิดกันด้วยเมนูแซลมอนพิเศษนะจ๊ะ กับผักรวม มันพิเศษนี่ก็คือแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะปกติเราก็จะขายอยู่ที่สองร้อยบาทเนาะ นี่ ฉ่ำๆอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบก็แซลมอนเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น
ฝากอะไรหน่อยเจ๊หนึ่ง
จ้า
สำหรับส่งต่างจังหวัดเจ๊หนึ่ง
ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ทุกสัปดาห์นะคะแต่ต้องสั่งก่อนล่วงหน้านะคะเราโพสต์ก่อนล่วงหน้าทุกอาทิตย์นะจ๊ะ
กระท้อนมียังออนไลน์
มีแล้วแต่ว่าเป็นเริ่มอาทิตย์หน้านะคะคิวนี้จะน่าจะไม่ทันค่ะเป็นรอบต่อไปเพราะมันเพิ่งเริ่มเก็บนะคะยังเก็บไม่ได้เยอะจ้ะค่ะ
ครับเรียบร้อยจ้า
จ้ะสำหรับอ่าก็ฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเพจแล้วก็ TikTok ด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ยังมีอีกนะยังไม่หมดนะ กุ้งสุกผักรวม